โมเสสบทที่ 7 เดือนธันวาคม คริสต์ศักราช 1830 เอโนกสอน นำผู้คน และเคลื่อนย้ายภูเขา นครแห่งไซอันได้รับการสถาปนา เอโนกมองเห็นล่วงหน้าถึงการเสด็จมาของบุตรแห่งพระมหาบุรุษ การพลีพระชนชีพเพื่อการชดใช้ของพระองค์ และการฟื้นคืนชีวิตของวิสุทธิชน เขามองเห็นล่วงหน้าถึงการฟื้นฟู การรวบรวม การเสด็จมาครั้งที่สอง และการกลับคืนของไซอัน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกกล่าววาทะของเขาต่อไป โดยกล่าวว่า ดูเถิดอาดัมบิดาเราสอนเรื่องเหล่านี้ และหลายคนเชื่อ และมาเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า และหลายคนหาได้เชื่อไม่ และตายในบาปของพวกเขา และเฝ้ารอด้วยความหวาดกลัว ในความทรมาน ถึงความเคืองแค้นดังเพลิงแห่งพระพิโรธของพระผู้เป็นเจ้า ที่จะเทลงบนพวกเขา และนับแต่เวลานั้นมา เอโนกเริ่มพยากรณ์ โดยกล่าวแก่ผู้คนว่า ขณะที่ข้าพเจ้าเดินทาง และยืนอยู่บนสถานที่เมฮูยา และร้องทูลพระเจ้า มีพระสุรเสียงมาจากสวรรค์ตรัสว่า เจ้าจงหันกลับไป และเจ้าจงขึ้นไปบนภูเขาซิเมโอน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าหันกลับไป และขึ้นไปบนภูเขา และขณะที่ข้าพเจ้ายืนอยู่บนภูเขา ข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์เปิด และรัศมีภาพห่อหุ้มข้าพเจ้าไว้ และข้าพเจ้าเห็นพระเจ้า และพระองค์ทรงยืนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้า แม้ดังคนคนหนึ่งพูดกับอีกคนหนึ่งตรงหน้า และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงดูเถิด และเราจะให้เจ้าเห็นโลกในระยะเวลาต่อเนื่องกันหลายรุ่น และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้ามองเห็นหุบเขาแห่งชัม และดูสิ ผู้คนมากมายซึ่งพำนักในกระโจม ซึ่งคือผู้คนแห่งชัม และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า จงดูเถิด และข้าพเจ้ามองไปทางทิศเหนือ และข้าพเจ้ามองเห็นผู้คนแห่งคานาอัน ซึ่งพำนักในกระโจม และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า จงพยากรณ์ และข้าพเจ้าพยากรณ์โดยกล่าวว่า ดูเถิดผู้คนแห่งคานาอัน ซึ่งมีจำนวนมาก จะออกไปในขบวนรบเพื่อต่อสู้กับผู้คนแห่งชัม และจะสังหารพวกเขาจนพวกเขาจะถูกทำลายสิ้น และผู้คนแห่งคานาอันจะแยกกันออกไปในแผ่นดิน และแผ่นดินจะแห้งแล้งและกันดาร และไม่มีผู้คนอื่นใดจะพำนักที่นั่น นอกจากผู้คนแห่งคานาอัน เพราะดูเถิด พระเจ้าจะทรงสาปแช่งแผ่นดินด้วยความร้อนจัด และความแห้งแล้งของมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดกาล และความดำเกิดกับลูกหลานทั้งปวงแห่งคานาอัน จนพวกเขาถูกเกลียดชังในบรรดาผู้คนทั้งปวง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า จงดูเถิด และข้าพเจ้ามองดู และข้าพเจ้ามองเห็นแผ่นดินแห่งชาโรน และแผ่นดินแห่งเอโนก และแผ่นดินแห่งออมเนอร์ และแผ่นดินแห่งเฮไน และแผ่นดินแห่งเชม และแผ่นดินแห่งเฮเนอร์ และแผ่นดินแห่งฮานันนีฮา และผู้อยู่อาศัยทั้งปวงในนั้น และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า จงไปหาผู้คนเหล่านี้ และกล่าวแก่พวกเขาจงกลับใจ เกลือกเราจะออกมาและลงทัณฑ์พวกเขาด้วยคำสาปแช่ง และพวกเขาจะตาย และพระองค์ประทานพระบัญญัติข้อหนึ่งแก่ข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะให้บัพติศมาในพระนามของพระบิดา และของพระบุตร ซึ่งทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและความจริง และของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งรับสั่งคำพยานถึงพระบิดาและพระบุตร และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกเรียกหาผู้คนทั้งปวงต่อไป ยกเว้นผู้คนแห่งคานาอันให้กลับใจ และศรัทธาของเอโนกมั่นคงยิ่งนัก จนเขานำผู้คนของพระผู้เป็นเจ้า และศัตรูของพวกเขามารบกับพวกเขา และเขาพูดพระคำของพระเจ้า และแผ่นดินโลกสั่นสะเทือน และภูเขาหลบหนีไป แม้ตามคำสั่งของเขา และบรรดาแม่น้ำที่มีสายน้ำเบนไปจากวิถีของมัน และเสียงคำรามของฝูงสิงโตได้ยินออกมาจากแดนทุรกันดาร และประชาชาติทั้งปวงหวาดกลัวยิ่งนัก คำของเอโนกทรงพลังยิ่ง และพลังของภาษาซึ่งพระผู้เป็นเจ้าประทานให้เขาทรงอานุภาพยิ่ง มีแผ่นดินแห่งหนึ่งขึ้นมาจากห้วงลึกของทะเลด้วย และความหวาดกลัวของศัตรูแห่งผู้คนของพระผู้เป็นเจ้าใหญ่หลวงยิ่งนัก จนพวกเขาหลบหนีและยืนอยู่ห่างออกไป และไปบนแผ่นดินซึ่งขึ้นมาจากห้วงลึกของทะเล และบรรดายักษ์ของแผ่นดิน เช่นเดียวกัน ยืนอยู่ห่างออกไป และมีคำสาปแช่งออกไปสู่ผู้คนทั้งปวงที่ต่อสู้กับพระผู้เป็นเจ้า และนับแต่เวลานั้นมามีสงครามและการนองเลือดในบรรดาพวกเขา แต่พระเจ้าเสด็จมาและทรงพำนักกับผู้คนของพระองค์ และพวกเขาดำรงอยู่ในความชอบธรรม ความเกรงกลัวพระเจ้าอยู่บนประชาชาติทั้งปวง รัศมีภาพของพระเจ้ามหาศาลยิ่งนัก ซึ่งอยู่บนผู้คนของพระองค์ และพระเจ้าทรงอวยพรแผ่นดิน และพวกเขาได้รับพรบนภูเขา และบนสถานที่สูง และเจริญรุ่งเรือง และพระเจ้าทรงเรียกผู้คนของพระองค์ว่าไซอัน เพราะพวกเขามีจิตใจเดียว และมีความคิดเดียว และดำรงอยู่ในความชอบธรรม และไม่มีคนจนในบรรดาพวกเขา และเอโนกสืบต่อการสั่งสอนของเขาในความชอบธรรมแก่ผู้คนของพระผู้เป็นเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในวันเวลาของเขา คือเขาสร้างนครหนึ่งที่เรียกว่านครแห่งความบริสุทธิ์ แม้ไซอัน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกพูดกับพระเจ้า และเขาทูลพระเจ้า แน่นอนว่าไซอันจะพำนักในความปลอดภัยตลอดกาล แต่พระเจ้าตรัสกับเอโนก ไซอันเราได้อวยพร แต่พวกที่เหลืออยู่ของผู้คนเราได้สาปแช่ง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พระเจ้าทรงทำให้เอโนกเห็นผู้อยู่อาศัยทั้งปวงของแผ่นดินโลก และเขามองดูและดูเถิดไซอัน ตามวิถีแห่งเวลา พระองค์ทรงรับขึ้นสู่สวรรค์ และพระเจ้าตรัสกับเอโนก จงดูเรือนพำนักของเราตลอดกาล และเอโนกมองเห็นพวกที่เหลืออยู่ของผู้คนซึ่งเป็นบุตรทั้งหลายของอาดัมด้วย และพวกเขาคือการผสมผสานของพงศ์พันธุ์ทั้งปวงของอาดัม ยกเว้นก็แต่พงศ์พันธุ์ของคาอิน เพราะพงศ์พันธุ์ของคาอินดำ และไม่มีอยู่ในบรรดาพวกเขา และหลังจากที่ทรงรับไซอันขึ้นสู่สวรรค์แล้ว เอโนกมองดู และดูเถิดประชาชาติทั้งปวงของแผ่นดินโลกอยู่ต่อหน้าเขา และรุ่นแล้วรุ่นเล่า เกิดมาและล่วงลับไป และเอโนกอยู่ณที่สูงและยกขึ้นสู่ที่สูง แม้ในพระอุระของพระบิดาและของพระบุตรแห่งพระมหาบุรุษ และดูเถิดอำนาจของซาตานอยู่ทั่วพื้นพิภพ และเขาเห็นเหล่าเทพลงมาจากสวรรค์ และเขาได้ยินเสียงอุโฆษซึ่งกล่าวว่า วิบัติ วิบัติจงมีแก่ผู้อยู่อาศัยของแผ่นดินโลก และเขามองเห็นซาตาน และซาตานมีโซ่เส้นมหึมาในมือเขา และมันบดบังทั่วทั้งพื้นพิภพด้วยความมืด และเขาแหงนหน้าและหัวเราะ และบรรดาเทพของเขาชื่นชมยินดี และเอโนกมองเห็นเหล่าเทพลงมาจากสวรรค์ โดยแสดงประจักษ์พยานถึงพระบิดาและพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาบนคนหลายคน และเดชานุภาพแห่งสวรรค์พาพวกเขาขึ้นไปไซอัน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ทอดพระเนตรพวกที่เหลืออยู่ของผู้คน และพระองค์ทรงกันแสง และเอโนกกล่าวคำพยานถึงเรื่องนี้ โดยกล่าวว่า ไฉนสวรรค์จึงร่ำไห้ และหลั่งน้ำตาของพวกเขา ให้ไหลรินดังสายฝนบนภูเขา และเอโนกทูลพระเจ้า ไฉนพระองค์จะทรงกันแสงได้ โดยเห็นว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์ และทรงดำรงอยู่จากชั่วนิรันดรถึงชั่วนิรันดร และหากอยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะนับอนุภาคทั้งหลายของแผ่นดินโลกได้ แท้จริงแล้ว แผ่นดินโลกนับล้านล้านเฉกเช่นโลกนี้ ก็ยังไม่ถือว่านี่คือการเริ่มต้นจำนวนงานสร้างทั้งหลายของพระองค์ และม่านทั้งหลายของพระองค์ยังคงกางกั้นไว้ ทว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น และพระอุระของพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น และพระองค์ทรงเที่ยงธรรมด้วย พระองค์ทรงมีพระเมตตาและพระกรุณาตลอดกาล และพระองค์ทรงรับไซอันสู่พระอุระของพระองค์เอง จากงานสร้างทั้งปวงของพระองค์ จากชั่วนิรันดรถึงชั่วนิรันดร และไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากสันติสุข ความยุติธรรม และความจริง ที่เป็นราชนิเวศแห่งพระราชบัลลังก์ของพระองค์ และพระเมตตาจะดำเนินไปเบื้องพระพักตร์พระองค์ และไม่มีสิ้นสุด ไฉนพระองค์จะทรงกันแสงได้เล่า พระเจ้าตรัสกับเอโนก จงดูพี่น้องเหล่านี้ของเจ้า พวกเขาคือหัตถศิลป์จากมือเราเอง และเราให้ความรู้แก่พวกเขาในวันที่เราสร้างพวกเขา และในสวนแห่งเอเดน เราให้สิทธิเสรีของมนุษย์แก่เขา และแก่พี่น้องเจ้าเรากล่าว และให้บัญญัติไว้ด้วย ว่าพวกเขาจะรักกัน และว่าพวกเขาจะเลือกเรา พระบิดาของพวกเขา แต่ดูเถิด พวกเขาปราศจากความรัก และพวกเขาเกลียดชังสายโลหิตของตนเอง และเพลิงแห่งความเคืองแค้นของเราดานเดือดกับพวกเขา และในความขุ่นเคืองราวกับไฟของเรา เราจะส่งน้ำท่วมไปยังพวกเขา เพราะความโกรธแค้นของเราดานเดือดกับพวกเขา ดูเถิดเราคือพระผู้เป็นเจ้า มหาบุรุษแห่งความบริสุทธิ์คือนามของเรา มหาบุรุษแห่งคำปรึกษาคือนามของเรา และอนันตะและนิรันดร์คือนามของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราสามารถยื่นมือของเราออกไป และกุมงานสร้างทั้งปวงซึ่งเรารังสรรค์ไว้ และดวงตาของเราสามารถทิ่มแทงมันได้ด้วย และในบรรดาหัตถศิลป์ทั้งปวงจากมือเรา ยังไม่เคยมีความชั่วร้ายใหญ่หลวงยิ่งเหมือนในบรรดาพี่น้องเจ้า แต่ดูเถิด บาปของพวกเขาจะอยู่บนศีรษะของบรรพบุรุษพวกเขา ซาตานจะเป็นบิดาพวกเขา และความเศร้าหมองจะเป็นชะตากรรมของพวกเขา และทั่วทั้งสวรรค์จะร่ำไห้ด้วยเรื่องพวกเขา แม้หัตถศิลป์ทั้งปวงจากมือเรา ดังนั้น สวรรค์จะไม่ร่ำไห้หรอกหรือ โดยเห็นคนเหล่านี้จะรับทุกขเวทนา แต่ดูเถิด คนเหล่านี้ซึ่งดวงตาของเจ้ามองเห็น จะตายในน้ำท่วม และดูเถิดเราจะขังพวกเขา เราเตรียมเรือนจำแห่งหนึ่งไว้ให้พวกเขา และคนนั้นที่เราเลือกไว้ได้วิงวอนต่อหน้าเรา ดังนั้น เขาจึงทนรับทุกขเวทนาเพื่อบาปของคนเหล่านั้น ตราบเท่าที่พวกเขาจะกลับใจในวันที่พระองค์ผู้ที่เราเลือกไว้จะกลับมาหาเรา และจนถึงวันนั้น พวกเขาจะอยู่ในความทรมาน ดังนั้น เพราะการนี้สวรรค์จะร่ำไห้ แท้จริงแล้ว และหัตถศิลป์ทั้งปวงจากมือเรา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พระเจ้าทรงรับสั่งกับเอโนก และทรงบอกเอโนกถึงการกระทำทั้งปวงของลูกหลานมนุษย์ ดังนั้นเอโนกจึงรู้และมองเห็นความชั่วร้ายของพวกเขา และความเศร้าหมองของพวกเขา และร่ำไห้และยื่นแขนเขาออกไป และใจเขาพองกว้างประดุจอนันตกาล และอุทธรของเขาสังเวช และอนันตจักรวาลสั่นสะเทือน และเอโนกเห็นโนอาห์ด้วย และครอบครัวของเขาว่าลูกหลานของบุตรทั้งปวงของโนอาห์จะได้รับการช่วยให้รอดด้วยความรอดทางร่างกาย ดังนั้นเอโนกจึงมองเห็นว่าโนอาห์ต่อนาวาลำหนึ่ง และว่าพระเจ้าทรงแย้มพระสรวลกับนาวาลำนี้ และทรงกุมมันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์เอง แต่น้ำท่วมไหลบ่ามาถึงพวกที่เหลืออยู่ของคนชั่วร้าย และกลืนพวกเขาสิ้น และขณะที่เอโนกเห็นดังนี้ เขาเกิดความขมขื่นแห่งจิตวิญญาณ และร่ำไห้เพราะพี่น้องของเขา และกล่าวแก่สวรรค์ ข้าพเจ้าจะปฏิเสธที่จะรับการปลอบโยน แต่พระเจ้าตรัสกับเอโนก จงรื่นเริงใจ และยินดีเถิด และจงมองดู และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกมองดู และนับแต่โนอาห์เป็นต้นไป เขามองเห็นครอบครัวทั้งปวงของแผ่นดินโลก และเขาร้องทูลพระเจ้าโดยกล่าวว่า เมื่อไรเล่า วันของพระเจ้าจะมาถึง เมื่อไรเล่า พระโลหิตของพระผู้ชอบธรรมจะหลั่ง เพื่อคนทั้งปวงที่โศกเศร้านั้นจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และมีชีวิตนิรันดร์ และพระเจ้าตรัส สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในความเรืองโรจน์แห่งเวลา ในวันเวลาของความชั่วร้ายและการแก้แค้น และดูเถิด เอโนกมองเห็นวันแห่งการเสด็จมาของพระบุตรแห่งพระมหาบุรุษแม้ในเนื้อหนัง และจิตวิญญาณเขาชื่นชมยินดี โดยกล่าวว่า พระผู้ชอบธรรมทรงถูกยกขึ้น และพระเมษโปดกทรงถูกประหารนับแต่การวางรากฐานของโลก และด้วยเหตุจากศรัทธา ข้าพเจ้าจึงอยู่ในพระอุระของพระบิดา และดูเถิดไซอันอยู่กับข้าพเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกมองดูแผ่นดินโลก และเขาได้ยินเสียงของอุทธรของนาง กล่าวว่า โธ่เอ๋ย โธ่เอ๋ยเรา มารดาของมนุษย์ เราเจ็บปวด เราอ่อนล้า เนื่องจากความชั่วร้ายของลูกๆเรา เมื่อไรเล่าเราจะพักผ่อน และได้รับการชำระล้างจากความสกปรก ซึ่งออกไปจากเรา เมื่อไรเล่า พระผู้สร้างของเราจะทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ เพื่อเราจะพักผ่อน และความชอบธรรมในระยะเวลาหนึ่งจะอยู่บนพื้นผิวของเรา และเมื่อเอโนกได้ยินแผ่นดินโลกโศกเศร้า เขาร่ำไห้ และร้องทูลพระเจ้าโดยกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงมีน้ำพระทัยสงสารแผ่นดินโลกหรอกหรือ พระองค์จะไม่ทรงอวยพรลูกหลานของโนอาห์หรอกหรือ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกร้องทูลพระเจ้าต่อไป โดยกล่าวว่า ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ในพระนามของพระองค์เดียวที่ถือกำเนิดของพระองค์ แม้พระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์จะทรงมีพระเมตตาต่อโนอาห์และพงศ์พันธุ์ของเขา เพื่อแผ่นดินโลกจะไม่ถูกน้ำท่วมปกคลุมอีกเลย และพระเจ้าหาปฏิเสธได้ไม่ และพระองค์ทรงทำพันธสัญญากับเอโนก และประทานคำมั่นแก่เขาด้วยคำปฏิญาณ ว่าพระองค์จะทรงยับยั้งน้ำท่วมไว้ ว่าพระองค์จะทรงเรียกหาลูกหลานของโนอาห์ และพระองค์จะทรงออกประกาศสิทธิ์ซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ คือจะพบส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ของพงศ์พันธุ์ของเขาเสมอ ในบรรดาประชาชาติทั้งปวง ขณะที่แผ่นดินโลกยังดำรงอยู่ และพระเจ้าตรัสขอให้เขาเป็นสุขเถิด ซึ่งโดยทางพงศ์พันธุ์ของเขา พระเมสสิยาจะเสด็จมา เพราะพระองค์ตรัส เราคือพระเมสสิยา จอมราชันแห่งไซอัน ศิลาแห่งสวรรค์ ซึ่งกว้างใหญ่ดังอนันตกาล ผู้ใดเข้าทางประตูและปีนขึ้นโดยอาศัยเราจะไม่มีวันตก ดังนั้นขอให้คนทั้งหลายที่เราพูดถึงจงเป็นสุขเถิด เพราะพวกเขาจะออกมาด้วยบทเพลงแห่งปีติอันเป็นนิจ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกร้องทูลพระเจ้าโดยกล่าวว่า เมื่อบุตรแห่งพระมหาบุรุษเสด็จมาในเนื้อหนัง แผ่นดินโลกจะพักผ่อนไหม ข้าพระองค์อ้อนวอนพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้เห็นสิ่งเหล่านี้เถิด และพระเจ้าตรัสกับเอโนก จงมองดูเถิด และเขามองดูและเห็นบุตรแห่งพระมหาบุรุษถูกยกขึ้นบนกางเขนตามวิธีของมนุษย์ และเขาได้ยินเสียงอุโฆษและฟ้าสวรรค์ถูกม่านปิดไว้ และงานสร้างทั้งปวงของพระผู้เป็นเจ้าโศกเศร้า และแผ่นดินโลกคร่ำครวญ และศิลาแยกเป็นเสี่ยงๆ และวิสุทธิชนลุกขึ้น และรับการสวมมงกุฎทางพระหัตถ์ขวาของบุตรแห่งพระมหาบุรุษ ด้วยมงกุฎแห่งรัศมีภาพ และวิญญาณมากเท่าที่อยู่ในเรือนจำพากันออกมา และยืนทางพระหัตถ์ขวาของพระผู้เป็นเจ้า และคนที่เหลือถูกจองจำไว้ในโซ่แห่งความมืดจนถึงการพิพากษาแห่งวันอันสำคัญยิ่ง และเอโนกร่ำไห้อีก และร้องทูลพระเจ้าโดยกล่าวว่า เมื่อไรเล่าแผ่นดินโลกจะพักผ่อน และเอโนกมองเห็นบุตรแห่งพระมหาบุรุษเสด็จขึ้นไปเฝ้าพระบิดา และเขาเรียกหาพระเจ้าโดยกล่าวว่า พระองค์จะไม่เสด็จมาบนแผ่นดินโลกอีกหรือ โดยที่เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า และข้าพระองค์รู้จักพระองค์ และพระองค์ประทานคำมั่นกับข้าพระองค์ และทรงบัญชาข้าพระองค์ว่า ข้าพระองค์จะทูลถามในพระนามของพระองค์เดียวที่ถือกำเนิดของพระองค์ พระองค์ทรงรังสรรค์ข้าพระองค์ และประทานสิทธิ์ต่อพระราชบัลลังก์ของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ และไม่ใช่ด้วยตัวข้าพระองค์ แต่โดยทางพระคุณของพระองค์เอง ดังนั้น ข้าพระองค์จึงทูลถามพระองค์ว่า พระองค์จะไม่เสด็จมาบนแผ่นดินโลกอีกหรือ และพระเจ้าตรัสกับเอโนก เรามีชีวิตอยู่ฉันใด แม้ฉันนั้น เราจะมาในวันเวลาสุดท้าย ในวันเวลาของความชั่วร้ายและการแก้แค้น เพื่อทำให้คำมั่นซึ่งเราทำกับเจ้าเกิดสัมฤทธิผลเกี่ยวกับลูกหลานของโนอาห์ และวันนั้นจะมาถึง เมื่อแผ่นดินโลกจะพักผ่อน แต่ก่อนวันนั้น ฟ้าสวรรค์จะถูกทำให้มืด และม่านแห่งความมืดจะคลุมผืนแผ่นดิน และฟ้าสวรรค์จะสั่นสะเทือน และผืนแผ่นดินด้วย และความยากลำบากใหญ่หลวงจะมีอยู่ในบรรดาลูกหลานมนุษย์ แต่ผู้คนของเรา เราจะปกปักรักษาไว้ และเราจะส่งความชอบธรรมลงมาจากสวรรค์ และเราจะส่งความจริงออกมาจากแผ่นดินโลก เพื่อแสดงประจักษ์พยานถึงพระองค์เดียวที่ถือกำเนิดของเรา การฟื้นคืนพระชนของพระองค์จากบรรดาคนตาย แท้จริงแล้ว และการฟื้นคืนชีวิตของมนุษย์ทั้งปวงด้วย และเราจะทำให้ความชอบธรรมและความจริงถั่งท้นแผ่นดินโลกดังด้วยน้ำท่วม เพื่อรวบรวมผู้ที่เราเลือกไว้ออกมาจากสี่เสี้ยวของแผ่นดินโลก มายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเราจะเตรียมไว้ นครศักดิ์สิทธิ์ เพื่อผู้คนของเราจะคาดเอวพวกเขาไว้ และเฝ้ารอเวลาแห่งการมาของเรา เพราะพลับพลาของเราจะอยู่ที่นั่น และจะเรียกนครนั้นว่าไซอัน เยรูซาเล็มใหม่ และพระเจ้าตรัสกับเอโนก จากนั้นเจ้ากับเมืองของเจ้าทั้งเมืองจะพบพวกเขาที่นั่น และเราทั้งหลายจะรับพวกเขาไว้ในอกของเรา และพวกเขาจะเห็นพวกเรา และพวกเขาจะกอดคอพวกเรา และพวกเขาจะกอดคอพวกเรา และเราจะจุมพิตกัน และเรือนพำนักของเราจะอยู่ที่นั่น และมันจะเป็นไซอัน ซึ่งจะแยกออกมาจากงานสร้างทั้งปวงซึ่งเรารังสรรค์ไว้ และเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 1,000 ปี แผ่นดินโลกจะพักผ่อน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เอโนกมองเห็นวันแห่งการเสด็จมาของบุตรแห่งพระมหาบุรุษ ในวันเวลาสุดท้าย ที่จะทรงพำนักบนแผ่นดินโลก ในความชอบธรรมเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 1,000 ปี แต่ก่อนวันนั้น เขาเห็นความยากลำบากใหญ่หลวง ในบรรดาคนชั่วร้าย และเขาเห็นทะเลด้วย ว่ามันปั่นป่วน และใจมนุษย์จะท้อแท้ เฝ้ารอการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพด้วยความหวาดกลัว ซึ่งจะมาบนคนชั่วร้าย และพระเจ้าทรงทำให้เอโนกมองเห็นสิ่งทั้งปวง แม้จนถึงการสิ้นสุดของโลก และเขาเห็นวันของคนชอบธรรม โมงแห่งการไถ่ของพวกเขา และได้รับความสมบูรณ์แห่งปีติ และวันเวลาทั้งหมดของไซอัน ในวันเวลาของเอโนก คือ 365 ปี และเอโนกและผู้คนทั้งปวงของเขาเดินกับพระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงพำนักท่ามกลางไซอัน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ไซอันไม่มีแล้ว เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงรับขึ้นไปไว้ในพระอุระของพระองค์เอง และนับแต่นั้นมามีการกล่าวกันว่าไซอันหลบหนีไปแล้ว